ดูเหมือนว่าตึกนี้จะถูกทิ้งร้าง เอกสารที่ผมพบในคฤหาสน์ก็ไม่ได้บอกอะไรมากนัก แต่ที่นี่เป็นสถาบันทางจิต ไมล์เข้าโรงพยาบาลที่นี่ หวังว่าผมจะรู้อะไรเพิ่มเติมภายในนี้ และหาอะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ค้นหายาวิเศษและดื่มมันตามลำดับที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้พลังพิเศษ เสียงยุงบินหึง เอ๊ะ ยุงหรือแมงวันครับเนี่ย มาถึงก็เจอถุงเงินเลย เก็บเกาะแล้วกันครับ ถุงที่หนึ่ง นี่ขวดอะไรฮะ โอ้ อึกอึก โอ้ย ทำไมกล้องส่าย โอ้ย มึนมึน อ๋อ ไอ้ขวดนี้กินแล้วมึน โอ้ จะมีให้กินทำไมวะเนี่ย ยังไม่สามารถออกไปได้ ต้องการถุงเงินเพิ่ม โอเค โอ้ เรานี่ก็ไม่เข็ดเนาะ ก็ยังจะรับงาน รับจ็อบมาเก็บเงินอยู่นั่นแหละ คราวที่แล้วรอดจาก โห รูปอะไร รูปชาลี คราวที่แล้วรอดจากผีกระสือมา มาเจอชาลีในที่นี่นะฮะ นั่นไง ขวดยาอีกแล้ว อึก นั่นไง มึนอีกแล้ว โอ้ ลืม จะเก็บมากินทำไมครับเนี่ย กินแล้วก็มึน โอ้ย ตายตาย โอเค เข้าห้องก่อนแล้วกันครับ ถุงเงินอีกแล้ว เก็บสิ เก็บ เก็บ ใบที่สอง เก็บดวงตา รูปอะไรเนี่ย เอ็กซเรย์ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ เป็นโรงพยาบาลร้าง โอ๊ย บ้าจริง มึนอีกแล้ว ลืมทุกทีเลยฮะ เก็บแล้วก็มึน จะเก็บทำไมเนี่ย นั่นรูปอะไรฮะ สีแดงสีเขียว รวมกันเป็นวิ่ง คืออะไรฮะ เข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน มีถุงเงินอยู่ไหน นั่นเปิดตู้ก่อนครับ คือไม่มีอะไร อึ๊บ โอ้ย มึนอีกแล้ว เผลอจิ้มขวด เป็นอะไรนะเราเนี่ยจิ้มอยู่นั่นแหละ เสียงลมนี่เข้าจังเลยครับผม วิววิวอยู่ใน แต่ถุงเงินอีกแล้ว ใบที่สาม ชึบ โอเค ไป ชึบ เอ๊ะ ห้องนี้เราเข้ามาแล้วนี่นะ โอเค ลืม ออก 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 กินยามึน คนเล่นก็มึนด้วยนะฮะ โอเค ลงไปข้างล่างเดี๋ยว เฮ้ย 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 โอ้โห มาถึงก็เจอไม่มีแจ้งเตือนเลยเหรอใครมันจะไปหนีทันครับ เฮ้ย โอเค เอาใหม่ครับผม ไม่มีข้างหลังไม่มีข้างหน้าไม่มีโอเค เฮ้ย ผีกระสือมันยังมีแจ้งเตือนนี่ไม่มีแจ้งเตือนอยู่ดีก็โผล่ โอ้โหด่านนี้มันโหดขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย ลงไปข้างล่างดิ เอ๊ะ อยู่ทางนั้นปะวะอยู่ทางนั้นไหม ไม่มีข้างบนไม่มีโอเคไป เฮ้ย โอเคขวดยา คนละ อันนี้ขวดนี้เก็บแล้วไม่หมื่นฮะ เป็นอะไรเนี่ยผูกผ้าปิดตาคืออะไร ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น เก็บถุงเงินก่อน4ใบแล้วครับ เอ้ยมืดจังเลยห้องนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรแหมบรรยากาศก็มืดตื้อๆวังเวงเหลือเกินครับผม เฮ้ยอะไรวะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนวิ่งอ้าย เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย จะหนียังไงเนี่ยทางตัน เฮ้ย เฮ้ย โอเค แหมทางตันหนีไม่ได้หนียากด้วยครับตรงนี้ นี่ไงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้ว เอ้ยอยู่ตรงไหนวะ เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนรีบเก็บ เฮ้ย เงียบไปแล้วโอเคทางสะดวกครับผม ไม่มีข้างหลัง ระแวงแล้วตอนนี้มันจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ ห้องอะไร เข้าก่อนแล้วกัน เฮ้ย เปิดซะดังตกใจเลย แมงวันก็บินหึงแล้ว เฮ้ย ศพในถุง นี่เราอยู่ในห้องใช่ไหมมันไม่น่าจะเข้าได้ นะโอเคผีเกมนี้เข้าห้องไม่เป็น แต่เสียงมันวังเวงจังเลยโอ้ย ยิ่งเล่นแต่กลางคืนนี่ยิ่งอยากหลอน เฮ้ย โอเคเงียบแล้วซ้ายขวาไม่มีโอเค ฮึบอีกสักที ไปทางไหนดีไปไหนดีทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา ขวาร้ายซ้ายดีมาทางซ้ายครับผม เอาวนกลับมาที่เดิม ห้องนี้มาแล้วนี่หว่าไป ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง ขึ้นข้างบนดีกว่าครับผม ไป เฮ้ย ไม่มี โอเค เฮ้ย วิ่ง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 โถอยู่ดีก็โผล่มางี้ เฮ้ย โอ้โหวิ่งช้าแล้ว โอ้รีบไปสิ รีบไป รีบไป เฮ้ยวิ่งช้าแล้วมันอืดจัง เฮ้ย จะตามมาทันไหม จะตามมาทันไหมเฮ้ย เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อน เข้าห้องก่อนเอ้ย เฮ้ย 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 นั่นไง มันอยู่ข้างนอก เฮ้ย มันเข้าห้องไม่เป็น ไปยัง ไปยัง แอบมอง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เอ้ย แต่ชาลีไม่รู้บ้างเลย เฮ้ย โอ้ย นี่ก็สั่นจังเลย แก้วอะไรมันสั่นนักหนาครับ เอ้ย ยังไม่หมดอีก เฮ้ย ไปยัง ขวา ซ้าย ไม่มี อ้าว เงียบแล้ว โอเค น่า บ้าจริง โอเค ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ หวังว่าจะไม่เจออีกนะครับ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อยู่ไหน ข้างบน ข้างล่าง ซ้าย ขวา มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงมุมนี้แล้วกัน จะได้หนีสะดวก วิ่ง วิ่ง ไหนวะ วิ่งไปทางไหน วิ่ง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้ย ยังไง มันอยู่นั่น โอ้ย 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 วิ่ง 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 โอ้ย มันมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว โอ้ย วิ่งแล้ว วิ่ง speed speed เอ้ย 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 เอา ชิบหาย ทางตันนี่หว่า โอ้ย โอ้ย มันอยู่นู่น โอ้ย วิ่งหลบ วิ่ง โอ้ ติดเสา ติดโต๊ะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย สับสนทาง ไปทางตันซะได้ เฮ้ย เฮ้ย รนจัดครับเมื่อกี้ ดันวิ่งมาติดซอกซะได้ โอเค เอาใหม่ ตรงนี้เรายังไม่มานี่หว่า พลาดตรงนี้ไปได้ไงฮะ อะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ เปิดตู้ ครึ่งทางแล้วครับ มีเงิน10ถุงแล้ว ขาดอีกแค่10ถุงเท่านั้นฮะ โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไปทางไหน เอ๊ะ ห้องนี้ผ่านมาแล้ว โอเค กลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมแล้วกันฮะ ไม่ได้ขึ้นข้างบนสักที มันมาดักอยู่ตรงนั้นเนี่ย อุ๊บ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อยู่ไหน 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 บรรยากาศวังเวง อุ๊ย เก็บเงินก่อนแล้วกัน 11ถุง อีกถุงนึง ถุง42 เก็บมา อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหน เฮ้ย รีบไปดีกว่า มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยโอ้ยข้างบนจะดักตรงบันไดอีกไหมจะดักอีกไหมเนี่ย โอเคไม่มีไม่มี เงียบแล้วโอเค เฮ้ย อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอนั่นวิ่งโอ้ยมันอยู่ข้างหน้าโอ้ยตาเข้าห้อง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 เฮ้ย เฮ้ย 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 ยังไงสีแดงกับสีเขียวเป็นวิ่ง ต้องกินขวดยา2สีใช่ไหมฮะ เดี๋ยวต้องลองดูฮะเดี๋ยวลองดู ไปยัง เงียบแล้วโอเค ไปออกไป ชุบไม่มีขวาไม่มี โอเค โอ้ยนี่ไงลมมันเข้ามาจากหน้าต่างพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยวิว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 อย่างนั้นแหละ โอเคขึ้นข้างบน นี่คือจุดแรกของเรา เดี๋ยวเก็บอีกแล้วเหรอโอ้ยเข้าห้องก่อนเข้าห้อง ไม่ดูแล้วครับอยู่ตรงไหนเข้าห้องก่อน เข้าห้องแล้วปลอดภัยเข้าห้องแล้วปลอดภัยนี่ไงขวดยา โอ้ยมึนมึน เก็บถุงเงินก่อน14ถุง โอ้ยนั่นไงยาอีกขวดนึง เก็บอะเก็บมาอึกอึก นั่นไงกลายเป็นรูปวิ่ง ยังไงครับ กลายเป็นวิ่งแล้วยังไงวิ่งเร็วขึ้นเหรอ โอ๊ยทำไมมีหมอกหมอกอะไรเนี่ยอยู่ดีกลายเป็นหมอกเฉย เกิดอะไรขึ้น มันอยู่ข้างบนไปเนี่ยไปดีกว่าไปดีกว่าเก็บขวดยาอึกเอามึนมึนโอ๊ยมึนอีกแล้ว เฮ้ยไม่น่าเก็บเลย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเก็บตาเก็บตาเก็บตาไอ้ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยโผล่มาตรงมุมอย่างนั้น ไม่มีแจ้งเตือนอะไรเลยโอ้ย เฮ้ยโอเคไปต่อครับผม เข้าห้องก่อน ชึบ อ๋อถุงเงินถุงเงิน ถุงที่15นี่ไงอีกถุงหนึ่ง อ้าวติดเตียง16ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ แหมขวดยาโอ๊ยมึน เปิดเกตก่อน เอาเปิดไม่ได้ ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ โอเคห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เอ้ยดู โอเคไปดีกว่าครับผม จุ๊บไม่มีโอเค ไม่ ระแวงหลังระแวงหลังนิดนึง โอเคเข้าอีกห้องหนึ่งฮึบ ยังไงถุงเงินอีกแล้ว17ถุงแล้วครับผม ถุงที่18เฮ้ย มีซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยเก็บมา19อีกถุงเดียวเท่านั้นครับผม เก็บตาก่อน อีกถุงหนึ่งอยู่ไหนนะครับ ชึบชึบ ไม่มีครับไปต่อไปเอ้ยอีกแล้วเหรอมันอยู่ไหนโอ้ยมันอยู่ข้างหลังโอ้ยวิ่ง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  เก็บเงินเก็บเงินเอาเก็บไม่ได้โอ้ยไปดีกว่าโอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยอดเก็บเงินเลย ต้องมาเก็บในห้องนี้ก็ได้ ดีนะเมื่อกี้ไม่เก็บเมื่อกี้เก็บนี่ตายอีกรอบแน่นอนครับผม ครบแล้วหาทางออกและหลบหนี กินยาก่อน ยุบกินยาโอ้ดวงตากลายเป็น9ปลดล็อกรางวัลพิเศษ เฮ้ย โอเคยาขวดอึ๊บ โอเค เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้น เก็บเงินไม่ได้แล้วฉันได้มาพอแล้วถึงเวลาออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้ครับผม อะไรเนี่ยหนูตายทำไมมาตายตรงนี้ครับโอ้ยวิ่งเร็วจู๊ดเลย ดีมากวิ่งเร็วอย่างนี้แหละพี่ชอบ วิ่งสู้ฟัด เฮ้ยเอ้ยเอาไม่ใช่เลยนั่นทางออกอยู่นั่นอยู่นั่นออกไปแล้วครับ โอเคผ่านแล้วครับผมกับชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาล ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ตอนต่อไป สุนัขปีศาจเฝ้าโรงเรียน โอ้ด่านต่อไป ต้อนรับกลับสู่โรงเรียนทำการบ้านให้เสร็จนะแม้คุณต้องได้รับบทเรียนอสุรกายชั่วร้ายนี้อาศัยอยู่ในทางเดินที่มืดๆโอเคครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับผม ไซโคมากิ สวัสดีครับ